ทำไมต้องอุ๊งอิ๊งข้อแรกก่อนพี่โอ
ข้อแรกนะตอนนี้ต้องเป็นอุ๊งอิ๊งแล้วล่ะนี่จะเป็นไม่มีทางไหนที่สะดวกโยธินเทียบเท่ากับโอกาสนี้อีกแล้วที่อุ๊งอิ๊งจะเดินเข้าไปสู่เวทีนายกรัฐมนตรี
เพราะเส้นทาง
ได้สะดวกโยธินที่สุด
เพราะเส้นทางการเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเป้าหมายสูงสุดก็คือนายกรัฐมนตรี
นะ
คำถามก่อนหน้านี้ว่าจะเมื่อไหร่
ใช่
ก่อนนั้นกะว่าปลายเทอมหรือว่ารอเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ครั้งนี้มันโอกาสที่ดีที่สุดและที่สำคัญเมื่อคุณพ่อเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย
อ่า อ่า
บอกแล้วครั้งนี้จะมาช่วยประเทศชาติอย่างเต็มที่เนี่ย
อ่า
ถามง่ายๆเลยเมื่อช่วยประเทศชาติอย่างเต็มที่เนี่ยจะช่วยอาจารย์ชัยเกษมหรือช่วยคุณแพทองธาร
โอ้คนเป็น
อะไรเต็มที่กว่า
ไม่ต้องบอกครับช่วยอุ๊งอิ๊งเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าอาจารย์ชัยเกษมนะ
ถ้าอาจารย์เกษมช่วยจะช่วยอาจารย์เกษมช่วยช่วยอาจารย์เกษมนะ
เต็มที่เหมือนกัน ต้องบอกช่วยอาจารย์เกษมเต็มที่ได้ไง
เอาเมื่อเทียบกับอุ๊งอิ๊งอะต้นทุนคุณทักษิณเท่ากันเลยครับ
เท่ากันอ๋อใช้ต้นทุนในการเคลื่อนในการเข้ามาช่วยเนี่ยเท่ากัน
เท่ากัน
เออ
แต่ลูกได้เป็นนายกรัฐมนตรีและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ทางการเมืองของประเทศไทยในตระกูลที่มีนายกสามคน
เออไอ้นั้นไอ้นั้นไอ้นั้นข้อแรก
อ้าวอ้าว
ข้อข้อต่อไปนะถ้าจะเลือกอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยโอ้ก็พูดถึงอายุพูดถึงเรื่องของสุขภาพ ที่เคย
พูดถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทันสมัยครับ
เพราะคนไปแซวว่าไบเดนเมืองไทยไหมโอ้มันหลายเรื่องไง
เออ
นะโอ้
ใช่
อันที่สามยังถูกขุดมาเรื่องแบบเรื่องเกี่ยวอะไรนะโอ้เคยไปแสดงจุดยืนเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อไทย แก้หนึ่งหนึ่งสองเองเสนอให้รัฐสภาแก้หนึ่งสอง
อ่าเห็นไหมล่ะ
มันหลายเรื่อง
เจอเจอชัยเกษมนะเจอมรดกว่าด้วยเรื่อง ที่เคยเปิดตัวออกแถลงการในนามประธานยุทธศาสตร์ทีเดียวเปรี้ยงเดียวนะ
โอ้ ใช่
วนระแวงกันไปหมดแล้วครับ
ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ชัยเกษมก็ออกมาแถลงแล้วว่ามันเป็นเรื่องของรัฐสภา
อ่า อ่า
แนวทางเพราะฉะนั้นทำไมต้องอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันใช่เลย
มันใช่เลยครับว่าไม่มีโอกาสไหนอีกแล้ว ที่เพื่อไทย
ครับ
และตระกูลชินวัตรจะสามารถสร้างนายกรัฐมนตรีหญิงให้เดินเข้าไปสู่เป้าหมายได้ง่ายสะดวกโยธินเท่าโอกาสนี้อีกต่อไป
ใช่ไหมและก็บอกว่าครั้งนี้นะ
อ่า
การ นอกจากว่ามีการถอดถอนนายกหรือว่าพ้นจากนายกของท่านนายกเศรษฐาแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีการล้างไพ่โอกาสมันมาพร้อมกับโอกาสของประชาธิปัตย์ตอนนี้ประชาธิปัตย์กำลังประชุมสสอยู่นะ
เออ นี่
ว่าพรุ่งนี้จะโหวตยังไง
ใช่ อ่า
ครั้งก่อนเนี่ยสิบหกเสียงเนี่ยโหวตนายกเศรษฐามาแล้วนะครั้งนี้จะมากกว่าเดิมไหม
รอบที่แล้วโหวตนายกเศรษฐาเพื่อให้ประเทศไทยเดินต่อครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าเกณฑ์จริยธรรมนี่แหละ
โอ้
จะทำให้คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมีสำนึกในการทำหน้าที่ที่เข้มข้นกว่าปกติจากกรณีของคำวินิจฉัยของคุณเศรษฐาทวีสินครับ
โอ้ เพราะถ้าของถ้ากรณีของอาจารย์ชัยเกษมก็ถูกมีก็มีบางเรื่องบางราว
อ่า เช่น
คือจากคำ
แล้วหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแหละมีผลอย่างมากต่อชัยเกษมนิติสิริ
นี่พี่โอพี่โอดูนี้พี่โอดูนี้นะ วันนี้ทุกพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแถลงจุดยืนต่างๆเนี่ย
เออ อ่า
เพื่อไทยตัวเลือกแรกเลยเมื่อคืน
อ่า
เรื่องอาจารย์ชัยเกษม
โยนโยนชื่อชัยเกษมมาปึ้งชัยเกษมพร้อมแต่ช้าแต่ วันนี้เพื่อไทย
บอกว่าพร้อม
ออกมายอมรับว่าพร้อมแต่ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เออ
แต่คนในพรรคบางหลายคนไม่เห็นด้วยครับสสโหวตแพทองธารกันหมดเลย
เออนั่นแหละสิ
คุณเห็นภาพไหม
ถูกต้อง
อ่า
คุณอนุทินชาญวีรกูลตัวแทนของภูมิใจภูมิใจไทยบอกสนับสนุนแคนดิเดตนายกมาจากเพื่อไทยเพราะเป็นมารยาททางการเมือง
อืม
แต่
อืม
ไม่สนับสนุนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการแก้หนึ่งหนึ่งสอง
มันพูดง่ายๆสัญญาณที่ส่งผ่านไปนั้นส่งผ่านไปที่ใครรู้ไหม ชัยเกษมนิติสิริ
เออหนึ่งหนึ่งสองแล้วหนึ่งคนนะ
เออ
ซึ่งถ้าเป็นก้าวไกลแข่งผมไม่แปลกใจกับแถลงการเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลยนะ
เออเออ
เอาคนต่อไปเอาที่หนึ่งสองก่อนเอาเอาเอารวมไทยสร้างชาติรวมไทย
เอา รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครัฐวิภาค
ครับ
เข้าไปหารือกันที่จันทร์สองล่าเมื่อคืนนั่นแหละ ปรากฏว่าหนุนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแต่
ครับแต่ ย้ำจุดยืนต้องไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองโควต้ารัฐมนตรีต้องเหมือนเดิม
เห็นไหมล่ะ
เอ้า
ไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองก็คือใครอ่ะก็จุดยืนคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะเราก็ระแวงอ่ะครับพี่น้องครับ
คุณวราวุธ
วราวุฒิศิลปะอาชายืนยันสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยแต่
แต่ต้องไม่แก้หนึ่งสองและโควต้ารัฐมนตรีคงเดิม
เห็นไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้นะเขาบอกว่าแคนดิเดตเนี่ย นายกถูกยืนยันมาจากคนแกนนำเหล่านี้หมดเลย
เนี่ย
ว่าหนุนจากเพื่อไทยจริงแต่
ครับ
ห้ามเข้าไปยุ่งกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือดำเนินการแก้ไข
นี่ที่ที่ คือสามพรรคเนี้ย
เออ
มีการพูดถึงมีเงื่อนไขเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่
ชัดเจนมากพี่โอลองไปฟังไหม
แม่พี่วี
ลองไปฟังผู้นำหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลต่อจุดยืนของว่าที่นายกคนใหม่ครับ
อืม
พรรคภูมิใจไทย ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ยินดีสนับสนุนบุคคลในบัญชีรายชื่อ นายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ให้เป็นนายกรัฐมนตรีท่านต่อไป พรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนพรรคการเมืองหรือไม่สนับสนุนบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบาย ที่จะต้องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง ร้อยสิบสอง
นะครับว่าเรานะครับจะสนับสนุนนะครับบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปตามที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอนะครับเรื่องที่สองคือพรรคนะครับเรามีอุดมการณ์ชัดเจนว่าพรรคใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเราจะรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่แตะอย่างเด็ดขาดนะครับและ นโยบายสามประเด็นที่สามนี่ก็คือในเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งเป็นนโยบายหลักของเราอยู่แล้ว
ซึ่งทางพรรครวมไทยสร้างชาติเราได้ประชุมหารือกันเมื่อเช้านี้นะครับ ก็มีมติที่จะ สนับสนุน แคนดิเดตนายกของพรรค เพื่อไทยนะครับ ซึ่งเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เราก็ยังยืนยันหลักการเดิมของเราก็คือว่าต้องไม่มีการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อันนี้ยังเป็นจุดยืนเดิมของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม
เป็นไงล่ะ
ก็อาจารย์ชัยเกษมที่ยังหลอกหลอนตรงนี้ฮะเมื่อตอนปีหกสี่
เป็นไงล่ะ อ่า
สามสิบเอ็ดตุลาหกสี่นะ
นี่คือแถลงการที่ลงนามโดยประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย
ตอนนั้น ครับ ใช่ นี่แหละ
ที่ชื่อชัยเกษมนิติสิริตอนนี้ฟุตปรินต์นี้มาตามหลอน
ครับ ซึ่งอาจารย์อาจารย์ชัยเกษมก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นว่าใช้หนึ่งสองในในการที่แบบเอาความผิดทางการเมืองพวกนี้ไปใช้เนี่ย
คุณชัยเกษม แสดงความคิดเห็น
ทางบางเออแล้วก็การแก้เนี่ยเป็นเรื่องของรัฐสภา
อืม
อาจารย์ก็ชี้แจงมาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันถูกอ้างอิง
ชี้แจงว่าอย่างนั้น พี่วี ที่อ้างมาและคำชี้แจงทั้งหมดน่ะ มันถูกกลบโดยจุดยืนของพรรคร่วมแต่ละพรรค
เออ
ก็เลยผลักให้อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริเนี่ยหล่นลงกลางทางครับ
ใช่ไหม
ยังไม่ทันเดินเข้าสู่เสนอชื่อในสภา กลางทางตอนนี้ในเกมทั้งหมดที่จันส่องล่าที่พูดคุยกันทั้งหมดเนี่ย
อืม
ตกลงกันว่าจะร่วมหอลงลงไปในทางเดียวกันเหมือนเดิมและจะเร่งดำเนินการ ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีโดยเร็วครับ
แล้วคุณเสรีเนี่ยจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมครั้งนี้
ไม่รู้แหละแต่
หนึ่ง
ดูกันให้ดีรอบนี้อุ๊งอิ๊งกำลังเดินเข้าไปสู่
ครับ
เก้าอี้นายกรัฐมนตรีสลหนึ่ง
ครับ
อย่างสะดวกราบรื่นหรือไม่พรุ่งนี้รู้พี่วีบอกว่าพรรคร่วมพรรคฝ่ายค้านตอนนี้มีอ่า
ร่วมรัฐบาลมีสามหนึ่งสี่
อ่าที่เหลือเป็นฝ่ายค้านฝ่ายค้านตอนนี้พรรคอันดับหนึ่ง ก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชน
พรรคประชา
ก้าวไกลหมดไปแล้วพรรคประชาชน
เออ เออ
ไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนื่องจากถูกตัดสิทธิ์
ครับ
เหลือหนึ่งคน
จับตาว่าฝ่ายค้านหนึ่งคนคุณจุรินทร์จะมีสมาชิกสภาเสนอชื่อแข่งหรือไม่
อ่า
และจับตาต่อไปเมื่อได้นายกคนจับตาต่อไปลุงป้อมจะไปโหวตให้พลังประชารัฐจะไปโหวตกรณีคุณป้อมจะโหวตให้กับคุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่
อ่า
จับตาต่อไป จะมีการล้างไพ่คอรมอ
เออ
ดึงประชาธิปัตย์เข้าร่วมหรือไม่
โอ้โหอันนี้แหละครับ
ซึ่งตอนนี้สสประชาธิปัตย์กำลังประชุมอยู่
อืม
ว่าจะโหวตยังไงครั้งที่แล้ว
ครับ
สิบหก เสียงโหวตให้ท่านนายกเศรษฐา
โหวตให้เออ
ครั้งนี้จะมากกว่า สิบหก หรือไม่ซึ่งมากกว่า
เออ
สิบหก มีผลต่อเรื่องนี้ครับโอ้การเมืองตั้งแต่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์อาทิตย์หน้าร้อนแรงที่สุดและยังมีกระแสข่าวจะมีการสลับกระทรวงระหว่างพรรคมีกระแสข่าวออกมาแล้วคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรองนายกอาจจะไม่ไปต่อโอ้
เออมี
หาขุนคลังสำคัญในช่วง
ใช่
ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้สำคัญจริงๆโอ้ดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้สะพัดแล้วว่าอาจจะเลิกเลื่อนไปอีกโอ้โหนี่
อ่า จะเอายังไง เอออันนี้ก็สะพัดแล้วก็มีข่าวออกมากระเซ็นกระสายตกลงเก้าอี้รัฐมนตรีในโควต้าเดิมจะมีใครสลับปรับเปลี่ยนกันไหมอ่า
ครับ โอ้โห ถึงขั้นว่าครั้งนี้ครั้งต่อไปจะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโอ้โห
เออ กลาโหมอีกโอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นติดตามเนชั่นอินไซต์อย่างต่อเนื่องนะครับ